รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567
โรงเรียนบ้านทุ่งคลองควายเปิดทำการสอน
ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 143 คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มาตรฐานและตัวบ่งชี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 2. มาตรการด้านการค้นหา 3. มาตรการด้านการรักษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น100%มีการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน มีประกาศและคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียน มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล100%ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โรงเรียน มีแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการรายงานการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา CATERS ทั้งสองภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียน มีการกำหนดนโยบายและคำสั่งดำเนินงาน ในการบำบัดรักษาและส่งต่อ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ มีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียน มีตู้แดงเสมารักษ์สำหรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการดำเนินกิจกรรมของชุมนุมเสมารักษ์ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียน มีการกำหนดนโยบายและแผนงาน มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียน มีแผนผังห้องเรียนสีขาวทุกห้อง มีสมุดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำ4ฝ่าย มีโครงงานห้องเรียนปลอดยาเสพติดทุกห้อง รางวัลและความสำเร็จ เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา 2561 เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา 2565 เกียรติบัตรรางวัลบุคคลต้นแบบด้านการดำเนินงานยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2567 เกียรติบัตรเผยแพร่นวัตกรรม ปลูกผักปลูกใจห่างไกลยาเสพติด โดยใช้รูปแบบเรียนปลูกสร้างเสริมโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA เกียรติบัตรผ่านการทดสอบความรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2567 จากเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุ่งธงทอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมและรับฟัง รายงานการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านทุ่งคลองควาย สวัสดีค่ะ